เนี่ยเราถึงมาเช็คที่นี้
ถึงเนี่ย
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรัก เจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผมพิกัดรามคำแหง 166 ตลาดธารกรนะครับผม
หนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ดูน่าจะสุกไปนะเฮีย
เดี๋ยว
มาเจอ
ไอเอาลูกอุ้มๆนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
นี่มัน อันนี้ลูกหนึ่งลูกก็ได้
ครับ
เอาอุ้มมาเฮียลองดูไหน
อมอวมก็ได้อบอวบ
เอาดูดิเฮียฮะ
นี่ถูกไหมอันนี้
มาอุ้มเนี่ย
อบอวบ
มาลองดู
นี่ดูวิธีการเคาะ
เปลือกบางเฮีย ห้ามกรอบนอกนุ่มในนะเฮีย
เปลือกบาง ใส่แห้งว้
โอ้โห
อันนี้เอา
า
เอาเลยอ่ะ2 โล 7
ครับอีกลูก
นี่ลูกนี้ไม่ค่อยชอบเลยเหมือนจระเข้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
แต่เนื้อมันเหลืองเนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้ก็เอาลูก
ครับ
3 โล
เอาอีกสักลูกก็ได้เฮีย ย่อมย่อม
เดี๋ยวกินไม่ทัน
อ๋อครับผม
กินไม่ทัน เป็นเท่าไหร่
แอดมินครับแอดมิน
ตัง ตังกันนะ เอาดีๆเอาดีๆ
ใจเย็นๆ นี่
จะช่วยกันได้สองคนน่ะ
ไม่
มาครับ วันนี้คิวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ ก็พอได้ครับ ลูกค้าแต่ละคนแต่ละท่านมาก็
เนื้ออย่างเทียบเลยเฮียเรารู้ไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อ
ผม ไม่กินทุเรียน
อ๋อซื้อไปให้
ซื้อไป
อ๋อ
ได้กินแล้วเวียนหัวเลย
ครับ
ต้องทน
อ๋อ
ซื้อไปให้แม่
อ๋อ
แม่ชอบแต่ลูกชายไม่ชอบ
ครับ อ๋อ
แล้วเฮียมาไกลไหมเฮีย
ครับ
ไม่ไกล
บอกว่ามาเฮียดูในเพจไหม
บน อยู่ในหมู่บ้าน
อยู่เนี่ยอยู่ข้างในนี่แหละ
โอ้ในบ้านภูเก็ต
อยู่ในหมู่บ้าน
เออใช่
โอ้หมู่บ้านคนรวย
โอ้
โอ้ย
เอ้าจริงหลังหนึ่ง7 ล้านขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าซื้อแรกๆมันก็ไม่ถึง
ครับ
เดี๋ยวนี้
ถ้าซื้อแรกๆไม่ถึง
อ๋อ
ถ้าซื้อหลังๆมันถึง
เพียง
30 ล้านก็มีได้อย่างหลังนึง หรือว่าสุดๆเท่าไหร่เนี่ย100ไหม100 ล้าน
ไม่ถึงหรอกแต่มันตกแต่งแล้วมันก็ออก
อ๋อครับตกแต่งภายในอินเขาเรียกว่าอะไรนะ built-in
แต่เป็นห้างนกกับนกนี่ยังวะ
เหรอ ทางยาวๆลงมาเดี๋ยวครับ
งามๆ
มีราคาพร้อมเนาะ
เนื้อดีมากเลยครับ
สวย
อันนี้ระยองหรือจันทร์เนี่ย
ของระยองครับ
ระยองครับ
จันทร์ไอ้นี่ยากกว่า
มา ดูลูกที่สองกันครับทุกคน ส่วนมากลูกค้าก็จะติดตามในแฟนเพจนะครับผมทางร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองแล้วก็เพจ บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวแล้วก็ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้แวะมาอุดหนุนได้ครับผม เฮียรักเปิดทุกวันนะครับช่วงนี้โอ้โห ลูกนี้
นี่กี่โล
องุ่น
สวยนะเฮีย
มีสีทองทองไหม
มีนี่เดี๋ยวเฮีย
ทองทองแบบนี้
เดี๋ยวผมดูให้เฮียแป๊บนึง
อ๋อ ครับ
เอาสีทองใช่ไหม เดี๋ยวเฮียลองดูแล้วมาดูแต่พอมันสุกพอดี
ใช่
สุกเละเลย
ไม่เละ
ไม่เละ อ๋อ
เดี๋ยวดูให้ใหม่เฮีย เฮียทานทุเรียนไม่เป็นทำไมเฮียรู้จักสีนั้นน่าอร่อย
ดูสีมันชอบ
มัน
อ๋อ
ชอบสีนี้
อ๋อครับครับเหลือง
หมอนทองมันก็สีทองอะดิ
สีเหลืองเอ
สีเหลืองได้ไง
อ๋อ
้ยครับครับครับ
ถ้ามันสีเขียวก็หมอนเขียวเลยเนาะ
หมอนเขียวอะ มันไม่ใช่หมอนทองนี่หว่า
หมอนเขียว
ถ้าสีดำก็หมอนดำ
เอ้ย
ว่าไปไม่ได้นี่กู
เออได้ได้ครับเฮีย
ปวดหัวแล้วเนี่ย
ปวดหัวอะไรเอางามใจทีนี้
เฮียอารมณ์ดีครับอารมณ์ดี ชอบมากครับ
ไอ้ชะนีทำไมมันไม่มีหางนะเฮียนะ
เออก็นี่
มีแต่ขั้ว
มันตัวเมียไง โดนด่าแน่แล้วเนี่ยกู
อ่ะ
ชะนีไข่ทำไมมันทุเรียนทำไมมันต้องทำไมไม่มีหาง
เออ
เออ
ตัวเมียไง
ทำไมถึงเรียกชะนี
ตัวเมีย อีกลูกไม่ต้องใหญ่มาก
ได้เฮียได้
ครับได้ครับได้
เอา
ผม
เออ
อุ้มสีทอง
เออ ภู
โอ้โห
อบอวบอ้วนอ้วน
ผมอ้วน
ครับ ภูอบอวบด้วนนะ ยืด
สองลูกนี้จ่ายแล้วนะเดี๋ยวอีกลูกไม่จ่าย
ครับ ครับผม
ผมบูม
เยี่ยม
เป็นเรื่องเวลาลิจิตแจ่มใสฮะ
เยี่ยม
ครับใช่ใช่พูดนะ
ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส
ยั่วไปเลยมาครับเชิญเลยครับผม ทุเรียนเยี่ยมเยี่ยม
ยิ้มทั้งวันเป็นบ้า เอามีพี่มีเดี๋ยวหาลูกทุเรียนทองให้ก่อน
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอีกลูกหนึ่งเข้าร่วมก่อนครับผม
ใส่น้องทุเรียนทอง
เดี๋ยวเฮียหาทุเรียนทอง แต่ลองขอเบิ้งแมนอิลีเดีย
เอ้าลองดูก่อนไหมไม่เจาะไม่รู้นะเฮียนะ
เออใช่
ไอเราก็มองแต่สายตาเปล่าเพราะบางทีก็ไม่แม่นนะเฮีย
เออ
อืม
บางคนว่าพ่อค้าเคาะทำไมไม่แม่น
เออ
อ่า
มันก็อยู่ข้างใน
เนาะ
นี่อาจารย์ผมนี่
<laughs> อาจารย์
อาจารย์เนี่ยดู
อาจารย์ของแท้
อาจารย์มีด
พูดปุ๊บเปลี่ยนตรงนี้เลย
เออ <laughs>
ของแท้
ของแท้
เอาได้อยู่เฮียได้อยู่
เท่าไหร่
โอ้เหลืองเหมือนเฮียแกเล็งไว้แกมองรู้เลย
2 โลครึ่ง
เท่าไหร่
2 กิโลครึ่ง
โลครึ่ง 700
จัดไป
เราก็กลัวมันสุกมันไม่สุก
500 ไม่ได้600ไม่ได้ยังไง
ขอก่อนนะเฮีย
เฮ้ย ช่วงนี้มาแรง
เอาไว้ค่า
พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะ
ทุนการศึกษา
เฮียแกพูดเลือดจะบนหยอก
แบงค์พันไม่ต้องทอนเอาไปเลย
เฮ้ย
เอาไม่ต้องทอน700พอดี
ทอน
ครับ
การค่าศึกษา
เออโอ้โหมันเหลือง
ลูกนี้อร่อยสุด
ใช่ ใช่ครับ
ในสามลูก
เนาะ
ของอร่อยสุดๆอยู่ในนี้
ครับ <laughs>
ของอร่อยสุดๆอยู่ในนี้
พูดอ่ะ
แต่ลูกนี้คุ้มนะ700
ครับ
เนื้อเป็นฟูๆไปเนี่ยใหญ่ๆเลย
ครับ
นะ คุ้ม ลูกนี้คุ้ม
เปลือก
เห็นไหมลูกนี้คุ้มเลยนะ
ก็ไม่อันนี้เยอะ
ทุเรียนถ้าแก่นะ อร่อยทั้งนั้น
อะไรอะไรยังไงก็อร่อยใช่ไหมครับใช่
ขออย่างเดียวอย่าอมน้ำ
ว่าใช่
อ๋อ
ขออย่างเดียวให้แก่
วุ้ว้า
ควรนะ
โอ้โหนี่เลย
มาเลย
สุกพอดี
ตั้งใจแล้วนะ
ครับ
สุกพอดีหนึ่งลูกที่สวย
เรียบร้อย 3คือดีๆนะ วับ
เอาวันหน้ามาใหม่
ครับ
ก็ขายไปแล้ว160 บาท แมน
มา
เออ
ไม่เป็นหรอ
สุกพอดีดิ
จุกพอ
งามแต่ว่า
งาม
ไม่สวยเหรอลูกนั้น
สวยพี่
สวยครับ
สวย
ผมกลัวมันจะ
เมื่อวานที่มาเกือบสุดท้ายแล้ว
แน่นไป ไม่ได้ให้พี่ไปมันไม่
ใช่มาเย็นเมื่อวาน
กว่ามันจะแข็ง
มันเหลือแต่เนื้อ
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจไงมันเป็นเนื้อห่าม เสียดายจังผมกลัวอย่างเดียว
แข็งมากเหรอ
ไม่ที่ดูก่อน เหลืองแป๊ดเลย เสียงมากดูลูกใหม่
ใช่
แข็งเกิน
น่าเห็นไหม
ครับ รอบบ่ายๆนี้ลงอีกได้เลย
กรอบนอกนุ่มในไว้
ใช่ไก่ฉีก
แต่อันนั้นคือเนื้อไก่ฉีกเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่แข็งเกินไปใช่ไหม
ไม่แข็งเกินไป
อ่ะอันนั้นเชื่อพ่อค้าเอา
ใช่
สวย
เพราะเราจับเราก็ไม่
แต่มันจะมีแต่อยู่เฉย
แต่
กล้าแตะแรงไง
ๆมันจะมีแต่ว่ามัน
แต่
เป็นไก่ฉีกพี่ เนี่ยหวานมันพี่จะอร่อยไหมแค่นั้นแหละพี่ชอบกินสุกพอดีดูรูปใหม่
ครับ ใช่
อืมเอาใหม่ดีกว่า
ก็ได้
ครับ
กลัว
ไม่ต้อง
เพราะว่า
บังคับ
หวานดีกว่าค่ะ
ครับ
เออได้ได้ได้
ให้เขากินแต่หำหำใช่เลยของเขาเลยแหละ
ครับ เพราะว่าเฮียรักแกรู้ใจลูกค้านะครับ
ใช่ซื้อประจำรู้ใจอะ
ลูกชาย ลูกค้าคนนี้กินนิ่มเนี่ยลูกเฮียรักก็จะบอก
นี่อีกนิดก็ได้ค่ะ
จะแนะนำ
มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ ไหน
นี่ลูกนี้
ไม่เลย
น้อยไป
ดูมันเล็กไป
ใช่
เยอะ
มาเดี๋ยวเจ๊ก็จะคัดให้มีแต่ภูสวย
ยัง
ๆยัง
มันมีอยู่
ใช่
มีเยอะ
มาก่อนเรียกก่อนไปเลย
แต่ว่าลูกนี้ก็ได้อยู่นะเสียงมันนุ่ม
เอามา ไหนดิ
เดี๋ยวฟังเสียงเฮียรักพอด้วย
เสียงสูงพอดีนะ เดี๋ยวนะครับพี่
บุบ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 ใช่ครับ
เดี๋ยวหาให้สวย
ต้องหาให้ถูกใจ
นี่
กลมๆ
นะ
มาเลยนี่มาดูวิธีการคัดการเคาะ
เดี๋ยว
หาทุเรียน ของเฮียรัก
กินลูกก่อนใช่ไหม
เลือกไว้ก่อน
ไป
โอ้ยแม่เนี่ย
คันอยู่คันอยู่
<laughs>
ตกใจ
เขาขาดจ่าไว้เด้
จ้า
พี่ลองดู
อือหือ
นิ่มไปไหมพี่พอดีไหม
ทิ้งได้ไหม
ได้
ได้ครับ
สุกไปนะ
ขอโทษที
ครับ
เย็นไว้นะป้า แม่ค้า ได้มาจากไหนเนี่ย นี่แหละ บอลนะป้าครับผมเลย
เนี่ยอันนี้แหละเจอเนื้อคู่แล้ว
นี่
ครับพี่เนื้อคู่แล้วครับ
ครับ
เจอแล้ว
เจอเนื้อคู่เจอเนื้อ
นิ่ม2 ปอนด์ 2 โล 8
มันสวยหมดแหละเท่าไหร่
ครับ
2 โล 8 784ค่ะ
เดี๋ยวพี่โอนนะ
นี่สแกนจ่ายได้เลยครับด้านหน้า
หน้าเบา
มา
เนี่ยเอาแบบไหนครับ
เดี๋ยว เนื้อของกินแหละก่อนนอนผมได้เนาะ
เท่าไหร่นะคะ
ได้เลยครับได้เลยมีแล้วเนาะ
ใช่ มีครับ
ใหญ่ล้านบ่
784นะ
แม่นครับยังไม่อยู่นี่จะดูแล้วดิ
แม่นบ่
แม่น
ไปกินที่ไหน
3-4 ปีแล้วค่ะซอยแรกแยกแรกอะค่ะ
แมน
ว่าอยู่อ่ะ
แต่ก่อนลูกค้าเยอะเขาเลยขยับไปโน่น พอขยับไปโน่นไม่มีลูกค้าเลย
อ่า
<laughs> เป็นการไอ้ survey ที่ผิดพลาด
เซเวเซเว
เขาเรียก survey เปล่าคนจริงจัง
อ๋อแมนแมนแมนครับ
เซอร์เวย์
survey เออไม่ใช่ survey
เซเวเซเว
เออ
ลูกค้าเยอะก็เลยย้ายไปโน่นลูกค้ามาหาไม่เจอ
อ๋อ หาไม่หาตรงนี้ไม่เจอ
ก็เลยต้องย้ายกลับมาที่เดิม
ย้ายกลับมาที่เดิม
ขอโทษที่พลาดไปนะครับ
พ่อค้าตลกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เราก็นึกว่าขยายร้านขึ้นใหญ่ๆมันจะได้
ตาแกร้อน ตาแกร้อน
ลูกค้าหาร้านไม่เจอ
มันอ๋อ ประเด็นคือลูกค้าติดใจตรงนี้แล้ว
ใช่
อยู่ตรงนี้แหละเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ย้ายกลับมาตั้งหลายปีแล้วนะ สวยมากเลยพี่
พูดนะครับ
เป็นอะไรที่ Amazing
ดูภูนี้ ลูกนี้แค่2 โล 8ใช่ไหมครับ ย่อมๆนะ
1 2
พูดนะครับ
ตรงอย่างนี้
ครับมาเรียบร้อย
กรอบนอกปะไอ้
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในนุ่มใน
ลูกไงได้ปะปะ
ได้หมดขอบคุณครับ
4 โล
ผมมี4 โล3 โลมีมั้ย
มี
มี
ก็จะเอา3
ครับ
3 โลนิดๆนะมาปะ
ลูกนี้ป่ะครับ
มา
หน่อยโพส2 โลนึง
หน่อยว่าหน่อยเล่น
ครับแมน
กรอบนอก ผมบอกไหม
กรอบนอกนุ่มใน
เนาะนี่ก็ได้ มา3 โลพอดี
พอดีครับ
แต่เบิ่งได้เด้อ ที่เราเอาถุงมาจิ้มดูหรือว่าพ่อค้าดูให้
เฮียหลักว่าโอเคโอเคครับ
แน
โอ้จัดไปครับจัดไปจัดไป
่ครับเนี่ย
ไม่ได้มาดูยังจำซื้อได้นะ
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แมนครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องไปยังดูได้3 โล
3 โล 840ค่ะ
แกะเลยนะพี่
แกะเลยครับ
แกะเลย
สแกนเลยครับ
แกะ
สแกน
น่าจะได้นะ
นี่เลยครับผม
ข้างหน้า
สแกนก็ได้ผมมีตังค์เนี่ย
ว่าเป็นยังครับ
สแกนเลยครับสแกนเลย
ผมมาให้ก็ได้
ผมลองเรียนมาเบิ่งว่าท่านขายยังไง พอดีมาจาก ฮอนด้าบางคันด้วย
อ๋อ อยู่นี่คมลาดกระบังมั้งครับเนี่ย
ผมอยู่บริษัทวีเจนฮอนด้า
อ๋อ
800 พอดีครับ
ครับ
840จ้ะ
840เนาะเกือบไปแล้ว
โบนัสก็ได้หลายนะลูกพี่นะ
อ๋อผม เป็นในนี่เขาครับผมเป็นซับเขาอยู่ครับ
อ๋อ
พอดีผมย้ายมาจากแต่ก่อนก็เห็นงานให้เขาแหละแต่ว่า บ่ได้มาใส่สีเสือฮอนด้าครับ
อ๋อ
ย้ายมาอยู่นี่ประมาณเกือบปีแล้ว
มาละจ้า
พี่มาซื้อลูกพี่นะ
ตั้งแต่พี่คนนั้นมาไทยอ่ะพี่อย่างกุ๊กไก่หรือ
แมนแมนครับ
ไป
แม่นบ่ครับ
แมน วันนี้เราก็มา
พี่คนที่ว่าไอ้เฮ็ดเรื่องเที่ยวเรื่องอย่างนั้นนะ
ครับ
แบกพุงไปเที่ยว
แม่นครับ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวครับ บัวเลย <laughs> แล้วก็เพจ
อยากว่า
เพจ
เฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองครับ
แล้วก็ฝากเพจหนึ่งนะครับเนี่ยหลักอาราเบ้ชาแนล
เพจ เฮียรักอาราเบ้ชาแนล บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยว
ลูกเป็นไงครับลูกที่ไปคลอดเป็นไงครับ
อยู่บ้านครับต่างจังหวัดสองคนแล้ว
ลูกชายหรือลูกสาวนะ
ลูกสาวครับไป สองคนเราเด้
สองคน ช่วงโควิดบ่มีอย่างเฮ็ด
ผมมีเหตุนำกันเลย
<laughs> โอ้นะขอบคุณลูกค้านะครับคิวนี้นะครับจัดไป3 กิโลนะครับ สวยๆเลย กับทุเรียนหมอนทองร้านเฮียรักเจ๊มะปางนะครับผม พิกัดรามคำแหง166 ตลาดธารกรนะครับผมแยกที่ 4 นะทุกคนนะ ร้านเปิด 11 โมงนะครับผม แวะมาอุดหนุนกันได้เลย หรือไม่ก็สั่งซื้อในแฟนเพจนะครับผมร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ